จเจริญอาริยมรรคประกอบด้วยองค์8เพื่อละอุดรมพาคียะสังโยชน์พิขุทั้งหลายอุดรมพาคียะสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้หประการเป็นอย่างไรคือรูปปราคะาอรูปปราคะมานะอุทธ,ธจจะอวิชชาพิขุทั้งหลายเหล่านี้แลอุดรมพาคียสังโยชน์ห้าประการพิขุทั้งหลาย พิขุพึงเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8เพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอุดธทธมพาเคียสังโยชน์ประการเหล่านี้ภิขุทั้งหลายภิขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรดน้อมไปในการสลัดย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรดน้อมไปในการสละย่อมเจริญสัมมาวาจาอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรดน้อมไปในการสละย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรดน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายมะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละดพิกุขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดน้แล เพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอุดรมภา,าคียสังโยชห้าประการแล